คืออย่างนี้ครับ ผมอยากจะให้เราเนี่ยนะฮะเอ่อคือหมายถึงว่าในเรื่องของสัดส่วนของเฟสเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมผมผมมีวิธีให้คุณดูที่มันเป็นแบบเป็นเป็น common sense มากขึ้นนะเพราะว่า ถ้าเราจบจากวิชานี้ไปแล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะมาจำเทคนิคตรงนี้เนี่ยข้ามส่วนทั้งหมดเนี่ยน้อยมากนะแต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดคุณได้รู้ intuition ตรงนี้แล้วเนี่ยน่าจะเหลือสิ่งนี้นานขึ้นอีกนิดหนึ่งนะอาจจะลืมอยู่ดีแต่ว่าอาจจะเหลือนานขึ้นเพราะนั้นผมขอใช้เวลานิดเดียวนะครับก็คืออย่างนี้ สมมติว่าผมดูพิกัด B ใช่ไหมครับเมื่อกี้นะอยู่ในระบบของผมเนี่ยนะครับ ผมนะนะครับโดยที่ผมไม่ต้องคำนวณเลยนะผมไม่ต้องคำนวณนะครับเลยนะผมสามารถบอกได้เลยนะว่าที่จุด B เนี่ยนะ มันมี liquid กับ solid เนี่ยหนักพอๆกันอ๋อ ลืมไปเพื่อความชัวร์นะนะครับผมมีเฟส L กับเฟส alpha เนาะเพราะนั้นตรงเนี้ยมันคือ L บวก alpha นะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าที่พิกัดสีดำตรงเนี้ยนะครับ มี นะฮะ L นะฮะเอ้ยตัว L ใหญ่เนาะมี L กับ alpha นะฮะ หนัก พอๆกันวะโดยที่ผมไม่ต้องมานั่งคำนวณข้ามส่วนทั้งหมดผมบอกว่าเนี่ยผมมีสมูทตี้สมูทตี้ของผมเนี่ยประกอบไปด้วย liquid กับ solid เนี่ยหนักพอๆกันรู้ได้เลย ถ้าถามว่ารู้ได้ยังไงนะครับ อย่างนี้ครับ ก็คือว่า ถ้าเกิดคุณจะคำนวณแล้วกันนะคุณก็ต้องทำแบบนี้ใช่ไหมคุณก็ต้องบอกว่าคุณมีจุดทางซ้ายกับจุดทางขวาใช่ไหมฮะ จุดทางซ้ายเนี่ยมันใกล้เฟส liquid เนาะเพราะฉะนั้นเรียกว่าจุด L จุดทางขวาเอ่อจุดเอ่อจุดทางขวาใกล้กับเอ่อพื้นที่ที่เป็นอัลฟาเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าจุดอัลฟาใช่ไหมฮะ ทีนี้อยากจะหาอัตราส่วนโดยน้ำหนักใช่ไหมถามว่ามี liquid กับเอ่อเอ่อ solid เนี่ยนะครับหนักเป็นยังไงบ้างเปรียบเทียบกันอย่างเงี้ยคุณก็ต้องใช้ความยาวถูกไหมฮะคุณมีความยาวอยู่สองอันก็คือความยาวที่ชื่อ R กับความยาวที่ชื่อ S ถูกไหมฮะ คุณอยากจะหาความอัตราส่วนน้ำหนักของ liquid นะฮะคุณเอาความยาวตรงข้ามก็คือ S ส่วนด้วย R บวก S ทีนี้ถ้าเกิดจุดสีดำตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่มันแบ่งเส้นสีน้ำเงินเนี่ยครึ่งครึ่งพอดีแบบเนี้ย R อัดคุณเอา S ส่วนด้วย R บวก S อ่ะคุณก็จะได้ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถูกไหมเพราะว่ามันก็แบ่งก็เพิ่งบอกไว้เมื่อกี้ว่าจุดดำเนี่ยมันแบ่งครึ่งเส้นสีฟ้าพอดี เพราะนั้นด้วยการดูอัดดูว่าจุดดำเนี่ยมันแบ่งเส้นสีฟ้าเป็นยังไงเนี่ยผมบอกได้เลยว่าจุดประมาณตรงเนี้ยนะครับพิกัดตรงเนี้ย ก็คือได้ L ประมาณ ศูนย์จุดห้า นะอัตราส่วนเพราะนั้นอัตราส่วนของอัลฟาก็ ศูนย์จุดห้า เพราะนั้นก็คือมันนับอัตราส่วนเท่ากัน ก็คือหนักพอๆกัน นะเพราะนั้นอันนี้คือ intuition ที่ผมอยากให้คุณได้นะว่า บางทีคุณไม่ต้องไปดูหรอกคุณก็ประมาณได้แล้วว่าอ๋อจุดเนี้ยนะครับมันคือมันคือสมูทตี้ที่มันมีของเหลวเยอะหรือมีของแข็งเยอะนะครับ อ่ะเรามาดูจุดล่างนะครับจุดเนี้ยนะครับเช่นเดียวกันผมไม่ต้องผมไม่ต้องมานั่งคำนวณแต่ผมบอกได้เลยว่าสมูทตี้อันเนี้ยนะครับมี liquid เนี่ย หนักกว่าเยอะ หนักกว่า นี่ตรงนี้นะครับโอเคไหม รู้ได้ยังไงนะครับลองทำเหมือนเดิมนี่ลองคิดตามเหมือนเดิมก็คือว่า คุณมีจุดใช่ไหมเหมือนเดิมเลยถ้าคุณจะคำนวณเนอะคุณก็ต้องมีจุด L กับจุด alpha ใช่ไหมฮะคุณมีช่วง R กับช่วง S ใช่ไหม ช่วง R กับช่วง S เพราะ ทีนี้ผมอยากจะรู้ว่า L มีอัตราส่วนเท่าไหร่คุณก็ต้องเอาความยาวข้ามก็คือ S ส่วนด้วย R บวก S นะเห็นชัดเจนใช่ไหมครับว่า S เนี่ยความยาวมันเยอะกว่า R เพราะฉะนั้นอัตราส่วนที่คุณจะได้ก็จะได้เลขที่มันใกล้หนึ่งเพราะนั้นก็แปลว่าระบบของคุณเนี่ยมี L หนักกว่าเยอะอันนี้คือสมูทตี้ที่มีแต่ liquid นะไม่ค่อยมีน้ำแข็งนะมีแต่ของเหลวซึ่งดีเนาะนะฮะมีเนื้อเยอะดีนะครับนะดูดได้ง่ายนะสมูทตี้นี้ดูดง่าย ลองมาดูข้างล่างก็สับกันถูกไหมครับเส้นสีดำตรงนี้ไอ้จุดดำนี้มันเข้าใกล้ทางด้านขวามันจะกลับกันเพราะนั้นผมก็สามารถดูได้เลยว่าโดยที่ไม่ต้องคำนวณว่าสมูทตี้อันนี้ เป็นสมูทตี้ที่หลอยมากเพราะว่ามันมีแต่น้ำแข็งมีแต่ของแข็งมีอัลฟา หนักกว่า นะครับอ่า liquid โอเคไหมเพราะนั้นข้างบนเนี่ยจะจะบอกว่าบอกแบบหลวมๆว่ามี L เยอะก็ได้แล้วแต่เนาะแต่ว่า เยอะหมายถึงว่าเยอะในเชิงน้ำหนักเนาะอันเนี้ยก็คือมีอัลฟา เยอะก็ได้ประมาณนี้ ไหมฮะนะเพราะนั้นหลักการของมันก็คือว่าสรุปแล้วเนาะก็คือ จุดดำเนี่ยนะครับถ้ามันยิ่งวิ่งเข้าไปใกล้ phase ไหนอย่างเช่นเนี่ยมันวิ่งเข้าไปใกล้ phase อัลฟาแปลว่ามันจะมีอัลฟาที่มันเยอะถูกไหมฮะ ถ้าจุดดำมันวิ่งเข้าไปใกล้ phase ที่เป็น เอ่อ liquid ก็จะมี liquid ที่มันเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้อันนี้คือสิ่งที่อยากให้คุณสังเกตแล้วกันเนาะจะได้ในอนาคตเผื่อมันยังเหลือบ้างเหลือแบบเนี้ยดีกว่าประมาณนี้ นะครับ